นั่นก็คือมาตรการในการแก้หนี้ที่เป็นความร่วมมือกันครั้งใหญ่เลยครับ ทั้งของรัฐบาลกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทยบรรดาสถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายครับ ทางด้านของผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็คือคุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินแบงก์ชาติก็บอกนะครับ ว่าโครงการนี้แบงก์ชาติร่วมมือกับกระทรวงการคลัง และสมาคมธนาคารไทย เตรียมออกมาตรการแก้หนี้ครัวเรือน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการหาข้อสรุปสุดท้ายที่ชัดเจน แล้วก็นำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อน จากนั้นจะมีการแถลงรายละเอียดร่วมกันนะครับ คาดว่าจะได้เห็นความชัดเจนภายในสิ้นปีนี้ นั่นก็แสดงว่าต้องชัดเจนเนี่ยภายในเดือนธันวาคม หกเจ็ด นี้แล้วนะครับ คุณสุวรรณีบอกต่อนะครับ มาตรการแก้หนี้ครัวเรือนครั้งนี้ จะเน้นกลุ่มเป้าหมายที่มีปัญหาและเป็นกลุ่มเปราะบาง เนื่องจากแบงก์ชาติก็ยอมรับว่าเป็นกังวล จะก่อให้เกิดพฤติกรรมที่จงใจผิดนัดชำระหนี้ จากการสร้างแรงจูงใจที่ไม่เหมาะสม ซึ่งจะมีการกำหนดวันที่เริ่มเป็นหนี้เสีย โดยแหล่งเงินทุนที่จะเข้ามาใช้ในการช่วยเหลือ ส่วนหนึ่งจะมาจากการลดเงินนำส่งเข้ากองทุนเพื่อการฟื้นฟู และพัฒนาระบบสถาบันการเงินหรือ เอฟ ไอ ดี เอฟ โดยปรับลดลงจาก ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลืออยู่ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเงินส่วนหนึ่งจะมาจากบรรดาเจ้าหนี้คือจากธนาคารพาณิชย์ที่เข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ แล้วคุณสุวรรณีย้ำเลยว่ามาตรการช่วยเหลือครั้งนี้ไม่ได้เป็นการบังคับให้ลูกหนี้เข้าร่วม แต่จะเป็นทางเลือกให้ลูกหนี้ โดยหากลูกหนี้ต้องการเข้าโครงการ แล้วมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ก็สามารถเข้าได้ เนื่องจากลูกหนี้ที่อยู่ในความช่วยเหลืออยู่แล้ว ก็จะมีเงื่อนไขกับหลักเกณฑ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วมาตรการช่วยเหลือครั้งนี้แบงก์ชาติก็หวังว่าจะเป็นมาตรการช่วยเหลือที่ลึกขึ้น โดย เอฟ ไอ ดี เอฟ จะเป็นแหล่งเงินทุนส่วนหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากช่วงโควิด สิบเก้า ที่ลดลง ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นช่วงที่แบงก์ยังไม่แข็งแรง แต่ว่าครั้งนี้แบงก์แข็งแรงขึ้น และแน่นอนว่าการปรับลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ย่อมกระทบต่อการชำระหนี้ที่อาจจะล่าช้าออกไป โดยปกติการลด เอฟ ไอ ดี เอฟ ครึ่งหนึ่ง การชำระหนี้จะขยับไปครึ่งปี ซึ่งการตัดสินใจลดเงินนำส่ง เอฟ ไอ ดี เอฟ ขึ้นอยู่กับแบงก์ชาติ แต่ในส่วนของการจัดสรรการชำระหนี้จะขึ้นอยู่กับสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ ว่าจะมีการจัดสรรการชำระหนี้อย่างไร จะชำระเงินต้นหรือว่าดอกเบี้ยก่อนหรือหลัง คาดว่ามาตรการจะมีความชัดเจนและออกมาได้ก่อนสิ้นปีนี้ แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ คือท่านนอกจากจะมีปัญหาเรื่องของการชำระหนี้แล้วเนี่ย อีกด้านหนึ่งหลายคนก็มีปัญหา ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้ หรือเคยมีความพยายามขอกู้สินเชื่อจากแบงก์จากสถาบันการเงินต่างๆ แต่โดนปฏิเสธเนี่ยท่านก็ไม่ต้องประหลาดใจนะครับ มีอีกหลายคนเป็นเพื่อนท่าน เพราะว่าโดนปฏิเสธการขอสินเชื่อเหมือนกัน ถามว่าดูได้จากอะไร คือทางผู้บริหารแบงก์ชาติเขาระบุมาเลยครับ ว่าในช่วงไตรมาสที่สามที่ผ่านมา คือนับจากกรกฎาคมถึงกันยายน หกเจ็ด ปรากฏว่าสินเชื่อระบบธนาคารพาณิชย์ลดลงถึง สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน หดตัวลง สองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วเป็นการลดลงครั้งแรกนับจากปี ห้าสาม คือช่วงมีวิกฤต hamburger crisis โน้นเลยครับ เป็นการหดตัวครั้งแรกของการปล่อยสินเชื่อในรอบ สิบสี่ ปี คุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน ว่าบรรดาธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายเขาตั้งการ์ดสูงขนาดไหน เขาระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อขนาดไหนครับ ด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็มีความเป็นห่วงว่าถ้าเกิดปล่อยไปแล้วจะกลายเป็นหนี้เสียหรือเปล่า เพราะเริ่มเห็นสัญญาณการเร่งตัวเพิ่มสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนี้เสียซึ่งมาจากภาคอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งบรรดาสินเชื่อเช่าซื้อ นั่นก็คือรถยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นผมขอพาทุกท่านเนี่ยมาดูรายละเอียดกลางให้ดูชัดๆเลยครับ ว่าตกลงแล้วโครงการแก้หนี้ที่เป็นความร่วมมือกัน ทั้งของรัฐแบงก์ชาติเอกชนเนี่ยรูปร่างหน้าตาน่าจะเป็นแบบไหนช่วยเหลือใครได้บ้างนะครับ หลักสำคัญที่สุดของโครงการแก้หนี้ที่ว่านี้ก็คือ เขาจะมีการพักชำระดอกเบี้ยให้กับคนที่เข้าร่วมโครงการ ยาวนาน สาม ปีครับ คาดการเอาไว้เบื้องต้นจะมีลูกหนี้เข้าข่ายสามารถเข้าร่วมโครงการได้ประมาณ สองล้านสามแสนบัญชี มูลหนี้รวมกันอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท แต่ทีนี้เนี่ยการจะเข้าเกณฑ์ได้ ท่านจะต้องมีคุณสมบัติก็คือ ท่านจะต้องมีหนี้บ้านหนี้รถหรือว่าหนี้ เอส เอ็ม อี ก็ได้ครับ แล้วมีการค้างชำระมาไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ โดยเขาตัดยอดก็คือนับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด ถามว่าทำไมต้องมีการปักหมุด มีการกำหนดวันตัดยอดเอาไว้ด้วย นั่นเพราะป้องกันปัญหา เดี๋ยวบางคนอาจจะจงใจผิดนัดชำระหนี้ ก็ถ้าเกิดมีโครงการแบบนี้ บางคนรู้สึกว่าถ้างั้นฉันไม่จ่ายก็แล้วกัน ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าโครงการเนี่ยจะมีการกำหนดวันเอาไว้อย่างชัดเจนเลยว่า เป็นหนี้เสีย เป็นหนี้ที่มีการค้างชำระไม่เกิน หนึ่ง ปี นับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด แล้วในรายละเอียดปลีกย่อยครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเข้าร่วมโครงการได้กรณีของหนี้บ้านเนี่ย เงินในการทำสัญญากู้ตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยต้องไม่เกิน สาม ล้านบาทนะครับ ซึ่ง สาม ล้านบาทในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเงินต้นคงเหลือนะครับ เนื่องจากบางคนเนี่ยอาจจะมีการผ่อนชำระมาระยะหนึ่ง พอผ่านวันเวลาผ่านไปปุ๊บ จากนั้นผ่อนไม่ไหวก็เริ่มมีการค้างชำระ เขาไม่ได้ดูเงินต้นที่เหลือนะครับ เขาดูตั้งแต่สัญญาตอนต้นที่มีการทำเอาไว้คุณผู้ชมฮะ ไม่เกิน สาม ล้านสำหรับหนี้บ้าน ส่วนหนี้รถยนต์ก็คือทำสัญญาตอนแรกสุดเนี่ยไม่เกิน แปดแสน หนี้รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ไม่เกิน ห้าหมื่น หนี้ เอส เอ็ม อี เนี่ยไม่เกิน สามล้านบาทนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นตัวเลขดังต่อไปนี้ด้วยคุณผู้ชมนึกภาพตามดูเลยฮะคืออย่างกรณีของหนี้บ้านเนี่ย คนที่เขาผ่อนบ้านไม่เกินสามล้านบาทเนี่ยอัตราการผ่อนชำระถามว่ามากน้อยขนาดไหนผ่อนหนึ่งล้านเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณสัก หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่อเดือนได้ครับคูณสามเข้าไปสามล้านก็แสดงว่าอัตราการผ่อนชำระจะตกอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทถึง สองหมื่น บาทครับแล้วกลุ่มนี้ถามว่าเป็นใครแสดงว่าถ้าเกิดคุณผ่อนเยอะขนาดนั้นรายได้คุณก็ต้องมากกว่านั้นเกินเท่าหนึ่งอยู่แล้วฮะแสดงว่าอาจจะเป็นกลุ่มรายได้สำหรับมนุษย์เงินเดือนหรือแม้กระทั่งพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชนชั้นกลางที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทปรากฏว่ากลุ่มนี้เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณว่ามีการผิดนัดชำระหนี้เกิดขึ้นฮะเขาก็เลยมีการตีวงลงมาแต่ทีนี้ตัวเลขเพดานเนี่ยว่าตกลงบ้านไม่เกินสามล้านรถไม่เกิน แปดแสน หนี้ เอส เอ็ม อี ไม่เกินสามล้านเนี่ย ยังรอดูอยู่นะครับว่าสรุปสุดท้ายจริงๆจะเป็นเพดานดังที่บอกไปตามนี้หรือเปล่าหรือจะมีการปรับเปลี่ยนเพดานหรือไม่เดี๋ยวรอเคาะสรุปสุดท้ายอีกทีนึงครับเอาล่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมเข้าเกณฑ์อย่างที่บอกบ้านไม่เกินสามล้านรถไม่เกิน แปดแสน มอเตอร์ไซค์ไม่เกิน ห้าหมื่น เอส เอ็ม อี ไม่เกินสามล้านค้างชำระมาไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยถามต่อว่าถ้าเกิดเข้าร่วมโครงการนี้คุณจะได้อะไรจากโครงการนี้ คุณจะได้พักชำระดอกเบี้ยยาวนานสามปีแล้วจ่ายเพียงแค่เงินต้นเท่านั้นโดยปีแรกของการเข้าร่วมโครงการจ่ายแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดที่คุณเคยจ่ายสมมุติค่างวดของเดิมคุณเคยจ่ายอยู่เดือนละหมื่นหนึ่งปีแรกเข้าร่วมโครงการเนี่ยคุณก็จ่ายแค่ ห้าพัน เท่านั้นแล้ว ห้าพัน ที่ว่านี้เขาจะเอาไปจ่ายเงินต้นให้หมดเลยนะครับเพราะดอกเบี้ยเนี่ยถูกแขวนเอาไว้เรียบร้อยปีที่สองขยับขึ้นมาหน่อยเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดที่เคยจ่ายของเดิมเคยจ่ายหมื่นหนึ่งปีที่สองก็จะจ่ายค่างวดตกอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท เจ็ดพัน บาทที่จ่ายมานี้ก็ไปจ่ายเงินต้นทั้งหมดปีที่สามขยับเข้ามาอีกหน่อยขึ้นมากลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะอยู่ที่ เก้าพัน บาท เก้าพัน บาทที่ว่านี้ก็ไปจ่ายเงินต้นทั้งหมดเลยครับแล้วถ้าเกิดสามปีคุณจ่ายตรงหมดเนี่ยนะครับไม่มีการผิดนัดชำระหนี้ซ้ำซ้อนอีกเนี่ยดอกเบี้ยที่เขาเคยแขวนเอาไว้ไม่รู้เลยจะมากน้อยขนาดไหนหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเขาก็จะยกให้หมดเลยนะครับคุณไม่ต้องชำระแต่ถ้าเกิดคุณเข้าร่วมโครงการแล้วปรากฏว่ายังมีการผิดชำระขึ้นมาอีกเนี่ยดอกเบี้ยที่เขาเคยแขวนเอาไว้มันก็จะย้อนกลับมาให้เราต้องจ่ายอีกและเราก็ต้องออกจากโครงการไปด้วยเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นการพบกันแบบครึ่งทางระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้แล้วก็ต้องการสร้างวินัยทางการเงินให้กับลูกหนี้ด้วยเพราะทำไมเขาถึงต้องกำหนดว่าเป็นหนี้ที่ค้างชำระมาไม่เกินหนึ่งปีเพราะเขามองว่ากลุ่มนี้เนี่ยยังมีโอกาสกลับตัวกลับใจ กลับเข้ามามีวินัยทางการเงินด้วยการยอมชำระเพียงแค่เฉพาะเงินต้นเท่านั้นแล้วดอกเบี้ยยอมแขวนเอาไว้ให้ก่อนถ้าทำได้ดอกเบี้ยยกให้หมดเลยทีนี้คุณผู้ชมฮะด้วยหลักสำคัญของโครงการนี้เองเนี่ยเขาเป็นปลายที่มีการระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับเป็นไปตามความสมัครใจคือบางคนอาจจะไม่สมัครใจก็ได้บางคนอาจจะสมัครใจก็ได้คำถามคือทำไมในเมื่อโครงการดีขนาดนี้ใครๆก็น่าจะอยากเข้าร่วมใช่ไหมปรากฏว่ามีมุมมองของผู้จัดการเครดิตบูโรนะครับคุณสุรพลบอกฮะ คือปัจจุบันนี้เนี่ยมีลูกหนี้บางคนฮะจะใช้คำว่าหัวหมอได้ไหมหรือจะใช้คำว่าไม่รู้แหละมีวิธีการคิดอย่างไรคือต้องการจะไปวัดดวงในชั้นศาลไปเลยครับไหนๆฉันค้างชำระมาขนาดนี้แล้วไม่รู้แหละรอดูสุดท้ายปลายทางไปเลยแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรออกหัวออกก้อยรอศาลพิพากษาไปเลยอันนั้นเนี่ยจะทำให้หนี้เสียอยู่แล้วมันจะยิ่งเสียหนักกว่าเดิมขึ้นไปอีกแล้วการจะกลับเข้าสู่ระบบสถาบันการเงินตามปกติได้จะเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้สอบถามเพิ่มเติมจากทางผู้บริหารศูนย์วิจัยกสิกรไทยเหมือนกันฮะโครงการนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เข้าร่วมจริงๆสำหรับลูกหนี้รายไหนที่เข้าเกณฑ์นะครับแล้วก่อนจะเข้าร่วมเนี่ยตอนนี้ท่านสามารถเตรียมตัวได้เลยฮะเพราะเดี๋ยวเขาจะมีการตกผลึกในรายละเอียดบางเรื่องจากนั้นนำเข้าสู่ที่ประชุมคอรอมอในเดือนธันวาคมแล้วน่าจะประกาศโครงการได้อย่างชัดเจนไม่ภายในเดือนธันวาก็น่าจะเป็นต้นปีหกแปดเลยสิ่งที่คุณทำได้ณ เวลาที่กำลังรอคอยโครงการอย่างชัดเจนอยู่เนี่ย ทำบัญชีรายรับรายจ่ายครอบครัวของคุณทั้งครอบครัวเผื่อไว้ก่อนเลยครับหยิบกระดาษมาหยิบสมุดขึ้นมาแล้วจากนั้นคุณจดเลยฮะรายรับคุณทั้งครอบครัวเนี่ยมีกี่บาทตกวันละกี่บาทตกเดือนละกี่บาทรายจ่ายทั้งครอบครัวของคุณพ่อแม่ลูกหนึ่งลูกสองปู่ย่าตายายมีไหมรวมมาให้หมดเลยครับรายจ่ายมีอะไรบ้างเพื่อจะดูซิว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยรายรับลบรายจ่ายแล้วคุณเหลือเงินกี่บาทคุณจะได้เอาเงินที่ยังคงเหลืออยู่ในแต่ละเดือนเนี่ยไปเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้ได้ว่าเหลือเงินเท่านี้นะพอจะปรับลดค่างวดลงมาอีกได้ไหมหรือค่างวดที่ทางเจ้าหนี้เขามีการเสนอมาให้คุณเอาไปจ่ายเฉพาะเงินต้นเนี่ยเพียงพอหรือเปล่ากับเงินที่เหลืออยู่หลังจากเอารายรับหักลบรายจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยครับยังไม่ต้องรอโครงการออกมาก็ได้จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของครอบครัวท่านก่อนล่วงหน้าเลยฮะ ทีนี้ถามต่อครับคือณขณะนี้ยังมีข้อมูลไหนบ้างที่ยังไม่ตกผลึกอีกที่ทำให้กระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยยังต้องหารือรายละเอียดเพิ่มเติมนอกจากเกณฑ์เพดานของแต่ละสินเชื่อแล้วเนี่ยนะครับบ้านรถ เอส เอ็ม อี อีกหนึ่งเกณฑ์สำคัญคุณผู้ชมฮะที่อยู่ระหว่างการตกผลึกอยู่ นั่นก็คือในช่วงที่เข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะสามารถขอสินเชื่อก้อนใหม่ได้หรือเปล่าครับ คือการเข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยในเครดิตบูโรเดี๋ยวเขาจะมีการขึ้นรหัสแยกพิเศษมาให้ต่างหาก แต่ปัญหาก็คือตอนนี้ยังมีการถกเถียงกันอยู่ครับ ระหว่างกระทรวงการคลังที่มองว่าควรจะให้โอกาสผู้ที่เข้าร่วมโครงการ สามารถเข้าถึงสินเชื่อก้อนใหม่ได้ด้วย แต่ขณะเดียวกันเดาได้เลยฮะบรรดาเจ้าหนี้อาจจะมองว่าก็ในเมื่อคุณเข้าร่วมโครงการต้องการแก้ปัญหาหนี้แล้วถ้าเกิดคุณไปก่อหนี้ใหม่เข้ามา แล้วมันจะแก้หนี้ของเดิมได้ยังไง เพราะฉะนั้นในมุมของแบงก์ชาติก็ดี หรือว่ามุมของเจ้าหนี้ธนาคารพาณิชย์ก็ดีให้อ่านใจพวกเขาเนี่ยก็น่าจะมองว่าอาจจะต้องมีระยะเวลาหนึ่งที่คนเข้าร่วมโครงการจะไม่สามารถขอสินเชื่อก้อนใหม่ได้เพิ่มเติม ก็อยู่ระหว่างการตกผลึกเหมือนกันว่าควรจะเป็นหนึ่งปีดีที่ขอสินเชื่อใหม่ไม่ได้ หรือจะเป็นสองปีดี หรือจะครบตามระยะเวลาโครงการคือสามปีกันแน่ นี่แหละครับที่เขากำลังรอสรุปกันอยู่ว่าตกลงควรจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ หรือไม่ควรจะต้องมีตัวเลข แต่ให้ทุกคนที่เข้าร่วมโครงการสามารถขอสินเชื่อก้อนใหม่ได้ น่าลุ้นน่าจับตามองมากๆคุณผู้ชมฮะ แล้วอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ จากทางคุณสุรพลผู้จัดการของเครดิตบูโรเขายอมรับฮะ คือการขอสินเชื่อยุคนี้สมัยนี้เนี่ยแบงก์อนุมัติยากมาก แล้วถามว่าแบงก์เขาดูจากเกณฑ์อะไรว่าจะปล่อยสินเชื่อให้กับใครคนใดคนหนึ่งที่มาเป็นลูกค้าของเขา หลักๆเนี่ยเขาจะพิจารณารายได้ของเราด้วยคำสี่คำคุณผู้ชมฮะสี่คำที่ว่านี้ประกอบไปด้วย สม่ำเสมอ เพียงพอ แน่นอน คุณผู้ชมลองฟังดูแต่ละคำแล้วไปแยกแยะดูนะครับว่า เอ๊ะทำได้หรือเปล่า แล้วมันมีความยากมากน้อยขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นสม่ำเสมอ เพียงพอ แล้วก็แน่นอนเนี่ย ดูแต่ละคำคุณผู้ชมฮะ คือยุคนี้สมัยนี้ต้องยอมรับเลยนะว่า หน้าที่การงานที่มีความมั่นคงก็หาได้ยากเต็มที่ เพราะแต่ละคนต่อให้เป็นมนุษย์เงินเดือนก็มีความสุ่มเสี่ยงเหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะโดนเลย์ออฟเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าองค์กรจะมีการปรับโครงสร้างเมื่อไหร่ รายได้ก็ไม่ค่อยมั่นคง อาชีพก็ไม่ค่อยมั่นคง แล้วความแน่นอนของรายได้ก็ยากอีก บางทีอาจจะเคยได้ โอ ที สม่ำเสมอมาก่อนในอดีต แต่จากนั้นพอเจอปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ อย่างยอดขายรถยนต์ที่ตกวูบลงไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้มีผลต่อโรงงานผลิตชิ้นส่วนที่อย่าว่าแต่ โอ ที คุณผู้ชมฮะ วันทำงานตามปกติ หนึ่ง สัปดาห์มี เจ็ด วัน เคยทำงานกันอยู่ ห้าถึงหก วัน ตอนนี้อาจจะลดลงมาเหลือเพียงแค่ สามถึงสี่ วันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นรายได้ก็ไม่มีความสม่ำเสมออีก พอรายได้ไม่สม่ำเสมอ แล้วจะเอาความเพียงพอในการเอามาชำระหนี้ได้อย่างไร เมื่อเอารายได้หักลบรายจ่าย รายได้ไม่แน่ไม่นอน รายได้ไม่เพียงพอคุณผู้ชมดูครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องประหลาดใจถ้าไปขอสินเชื่อแล้วคุณโดนปฏิเสธมา แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ยังไงก็ตามแต่แนะนำเลยว่าต้องรักษาเครดิตของตัวเราเองเนี่ยให้ดีที่สุดด้วยการไม่ผิดนัดชำระหนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดผิดนัดชำระหนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาในการขอสินเชื่อในอนาคต แล้วที่ใครหลายคนอาจจะน้อยใจ โอ้โห คนผิดนัดชำระหนี้ได้เข้าร่วมโครงการ พักดอกเอาไว้ก่อนจ่ายเฉพาะเงินต้น แล้วคนที่เขามีวินัยทางการเงินดีๆ จ่ายตรงทุกงวดเนี่ยได้อะไรบ้าง อย่างน้อยที่สุดท่านก็จะสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายกว่าพวกเขา เวลามีปัญหาฉุกเฉิน มีวิกฤตอะไร ก็จะสามารถขอสินเชื่อได้ แล้วดอกเบี้ยที่คุณจะได้ก็จะดีกว่ากลุ่มคนที่เขาเคยผิดนัดชำระหนี้มาด้วยนะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้ดี หรือลูกหนี้ที่มีประวัติในการค้างชำระก็ตามแต่ ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะครับ